สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูดาว ในรายวิชาหน้าที่พลเมือง หน่วยการเรียนรู้ล้ำค่าภูมิปัญญาไทย เรื่องมารยาทไทย คุณค่า พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ มารยาทหมายถึง แนวทางในการปฏิบัติ หรือการแสดงวาจา ภาษา ท่าทาง และพฤติกรรมต่างๆ ออกมาให้ปรากฏแก่สายตาของผู้อื่น คนทั่วๆไปจะมีมารยาทดีมาก หรือน้อย ขึ้นอยู่กับการฝึกอบรมของแต่ละครอบครัว บุคลิกภาพของแต่ละคนจะบอกให้รู้ว่าคนคนนั้นมีความสุภาพ อ่อนน้อม มีสัมมาคารวะ และมีระเบียบวินัยเพียงใด คุณค่าของมารยาทไทย หมายถึง การปฏิบัติตนโดยผ่านกระบวนการฝึกอบรม ขัดเกลาให้เป็นไปตามความนิยมยอมรับของสังคมแต่ละสังคม ลักษณะเฉพาะของมารยาทไทยที่แสดงถึงวัฒนธรรมของชาติ และเป็นการแสดงออกต่อผู้อื่นที่นุ่มนวล มีความเป็นระเบียบแบบแผน มีกาลเทศะ คือ สุภาพอ่อนน้อม เคารพระบบอาวุโส มีกิริยาวาจาคำลงท้ายเฉพาะ มีการยืนเดินนั่งที่ต่างบรรยากาศ มีการแสดงความเคารพ การทักทาย การใช้วาจา การแสดงความคิดเห็น มารยาทโดยทั่วไปที่ควรทราบมีดังนี้ 1. การแต่งกายให้เรียบร้อย การแต่งกายให้เรียบร้อย เหมาะสมกับเวลา และสถานที่ ถือว่าเป็นผู้มีวัฒนธรรม และจะได้รับความเกรงใจจากผู้พบเห็น 2. การสำรวมกิริยาท่าทาง และคำพูด การอยู่ต่อหน้าผู้อื่นต้องสำรวม เรื่องการพูดไม่พูดคำหยาบคาย ตลกคะนอง เอะอะ แสดงกิริยาท่าทางให้สงบเสงี่ยม เป็นการเคารพสถานที่ รักษาบุคลิกของตนให้ดูดีในสายตาของคนอื่น 3. การรู้จักเกรงใจ ไม่ถือวิสาสะ 4. การให้เกียรติผู้อื่น การให้เกียรติผู้อื่นมีอยู่สองแบบ คือ การให้เกียรติด้วยวาจา และการให้เกียรติด้วยท่าทาง 5. การกล่าวคำขอโทษและขอบคุณ ควรใช้คำขอโทษและขอบคุณให้ติดเป็นนิสัย แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม เมื่อนักเรียนทบทวนบทเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำใบงานที่ 1 เรื่องการปฏิบัติตนตามมารยาทไทย ให้นักเรียนสำรวจมารยาทไทยของตนเอง โดยการทำแบบประเมินและตอบคำถาม คุณครูให้นักเรียนคัดลอกข้อความเหล่านี้นะคะ ลงในสมุดปกอ่อนของวิชาสังคมได้เลยค่ะ แล้วมาพบกับคุณครูดาวใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ